คือตอนนี้ก็ยังไม่ตกผลึกเป็นปีตัวเลขที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าคือเราไม่อยาก พูดว่าปีหน้าเลย แล้วก็มาทำให้ตัวเองรู้สึกแบบ pressure อะไรอย่างงี้ แต่ว่าก็อยากบอกว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะมาให้เร็วที่สุดมากกว่า เพราะว่าตัวปอเองก็ไม่อยากรอเหมือนกัน คือถ้าถามว่าวันหนึ่งอ่ะในอนาคตมันก็อาจจะมีจุดเปลี่ยนเนาะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออไปทางนี้ก่อนดีกว่า หรือว่าไปทางนี้ดีกว่าในต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าถามถึง passion ตอนนี้มันก็เหมือนเราอาจจะรู้สึกผูกพันกับเวทีด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเรามองเห็นอะไรหลายอย่างในเวทีที่เราอยากจะเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าตอนนี้ก็คือในใจก็มีแต่ Miss Universe Thailand เนาะ ไม่นอนแล้วไม่หลับแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินพี่กระเทยสาว <laughs> ไม่เราคิดว่า คือถ้ามาแบบนั้นก็ดีเนาะถ้าคนบอกว่าเออเรานอนมงอะไรเงี้ย แต่เพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะ นอนหรือไม่นอน มีคนที่เก่งกว่าหรือไม่เก่งกว่า แม้กระทั่งแบบปอประกวดคนเดียวแบบเนี้ย มันก็แบบมันยังกดดันอยู่ดี เพราะว่าเราก็อยากเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดให้กับประเทศไทยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่า ถ้านอนก็ดีแต่ว่าไม่หลับแน่นอน หลักๆ คือปอพยายามแบบเก็บความรู้ให้ได้เยอะๆค่ะ พยายามเรียนรู้หลายๆ field แล้วก็ไม่ใช่แค่อะไรที่มันเป็น academic อย่างเดียว เราพยายามที่จะคุยกับคนเยอะขึ้น เราพยายามที่จะวิเคราะห์ ความเป็นแบบ humanity มากขึ้นอะเพื่อที่จะเราแบบว่าได้รู้ every aspect ของทุกๆสิ่งของทุกการกระทำทุกอย่างที่เกิดขึ้นว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แล้วอีกด้านหนึ่งของสิ่งนี้มันคืออะไร เพื่อที่ว่าสุดท้ายแล้วเราเป็นคนของทุกคนเนี่ยเราจะได้เป็นคนที่แบบ ทุกคนรู้สึกว่าเราเข้าใจเขา แล้วเราก็เข้าใจทุกมุม เราจะสามารถหาจุด balance ของทุกสิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตื่นเต้นมาก คือจะบอกว่าความจริงแล้วอ่ะ ใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากทำให้ดีกว่านี้ แต่ใจหนึ่งก็รู้สึกว่า โอ้โห แบบว่าฉันแม่งเก่งจังเลยอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าคือความจริงแล้ววันนั้นโอปอลกับพี่แองจี้ไม่รู้ว่าต้องขึ้นเวทีค่ะ คือสคริปต์มาจังหวะที่กำลังจะเดินขึ้นบันไดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเค เรื่องปัญหาเฉพาะหน้าอะไรต่างๆ ก็ดี แต่ว่าเราเชื่อว่าถ้าเรามีเวลาฝึกซ้อมกว่านี้นิดนึง มันก็จะออกมาดีกว่านี้อะไรเงี้ย ไม่เกินเรียนจบแน่นอน
อ่า
late สุดก็คือแบบเรียนจบมาเลย อันนั้น late สุดแล้วใช่
อ่า
จะไม่คุณแม่ไม่แก่งอมแน่นอนค่ะทุกคนจะมีแรงเชียร์โอปออยู่ก็อย่างที่บอกไปคือตัวเราเองด้วยที่อยากแบบอยากมาเลยอะไรเงี้ยค่ะ ยังไม่อยากทิ้งเวลาเยอะอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าในทางกลับกันก็อยากฝึกซ้อมให้ดีที่สุด พร้อมที่สุด ซึ่งการจะพร้อมที่สุดมันต้องใช้เวลาอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็เลยคิดว่าขึ้นอยู่กับความพร้อมทั้งแบบว่าสภาพร่างกายหัวสมองจิตใจอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะฝากบอกแม่แม่หน่อย
แม่หน่อยว่าทุกคนตั้งตารอเรามาก
มาแน่แต่เมื่อไหรหนูยังบอกไม่ได้
อ่า
ฉันอยากกรี๊ด ก็ คือยังไงก็กลับมาแน่นอนนะคะ แล้วก็เชื่อว่าไม่นานเกินรอแน่นอน ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ฝากทุกคนเชียร์ด้วยเมื่อไหร่ที่กลับมานะคะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็ฝากเชียร์พี่แอนโทเนียนะคะ ไปประกวดที่เอลซาวาดอร์แล้วก็รวมถึงพี่ๆ top 5 ในปีนี้ด้วยนะคะ ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่กันไปอีกเป็นระยะเวลา1ปีค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ